ครับสุรศิลป์ผ้าโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง พ่อปรีชานะครับ ต่องวดพ่อปรีชา งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับพี่น้องมาไปตามไปฟังน้ำกันว่าพ่อปรีชาที่มีแนวทาง อันไหนฝากตอนพี่น้องทั้งบ้านนะครับ มาไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
ครับพ่อกัน
เอาผู้เก่าก็คือเก่าแหละครับ
คือเก่าแนวไหนพ่อปีชา
มันมีรุดมีได้นะครับเด้อขอโทษขออภัยเด้อใกล้ๆกันละหาสองหาสามแล้วเที่ยวลงปากเบ้าอยู่หาสองทุกคนก็ได้ทำแน่ดอกก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่
อืม
เออถามดูไรก็เอาครับเอาตัวไหนฟาตัวเดียวหาสามสามหาหาสามสามหาลงไปหาสองสองหา เอาเพื่อน เออได้อยู่พ่อเขาว่า
ปากผ้าไปตัวนี้เพิ่นก็เลยได้นำ
ปากผ้าไป
ได้แต่เลขปากผ้าไปอันบ่
สวนศิลป์ก็บ่ซอยมันดอก
โอ้ยซอยบ่เป็นเลย
โอ้ยหาสามพอหาสองบ่มีบอกบ่ว่ามันซอยหน้าไข่มัน
มันซอยบ่ได้หรอกเพราะมันล้น เอ ซี แล้ว
<laughs>
<laughs> มันเหมือนหมองเขียน
อืม
เออเอาวันนี้ให้เท่านี้แล้ววันน่ะเอ
อืม
พอได
เว้าให้มันฟังเว้าให้มันฟังมันบ่
อย่างละสามหาง
เสียวมาไปงวดนี่พ่อ
ฮะ บ่มากบ่ถามหัวหาละ
หืม
บ่ทันถามบ่ทันมาดอก
เสียวทีมกันแล้วบ่
อืม ซื่อๆอยู่เสียวน่ะ เออ
เสียวผีบ่มา
อืมบ่ทันมาบ้านไปใกล้มือกันเป็นได
วิ่งตัวใด
แต่ว่าได้เลขหยังงวดนี้
ฮะ วิ่งสามรองศูนย์กับเจ็ด
เป็นเลขสูตรคำนวณบ่พ่อ
สูตรคำนวณสูตรวนนี่เรา
อุบลคือเก่า
สูตรวนเนี่ย
วิ่งสาม อุบลแต่มาอยู่อุดรบ่
วิ่งหยังก็พอ
วิ่งสามรองศูนย์กับเจ็ดนั่น
หวยร่องคือร่องหลายแท้
มันก็ร้องหลายตัวแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เออเอา
นะ
วิ่งสามกับศูนย์ท่านน่ะสองตัว
สามกับศูนย์
เออ รองศูนย์
เด่นสามร่องศูนย์
แม่น เลขเข้าๆน่ะ ออกวันจันทร์เด้อเลขอะวันจันทร์ออกวันอาทิตย์ออกวันจันทร์เข้าเป๊ะๆตรงๆที่สองห้า
หืม
แต่ว่ามันเป็นหยังมือคือบ่พาไปสุกไปนะหาต่ำมือเอ้ยเป็นไร
อืมสร้างถอว่าเอา
บ่
งวดสิมานี่บัดนี้
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้ก็
อืมบอกให้มันฟังรถ
วัน งวดนี้ก็วันจันทร์เมื่อหันวันอาทิตย์เนาะเออ
อืม
ครับ
แม่น
เออ
เลขวันจันทร์มีตัวใดแน่บอกให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฟังนะพ่อ
เออ
สามตัวมีตัวใดเนี่ยพ่อ
ปีชา
สามตัวเลขวันจันทร์ก็มีศูนย์ เจ็ดนี่แหละครับ สามศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับ
เออ
สามศูนย์เจ็ด
เออตัวร่องผมไง หนึ่งหนึ่งเก้าครับอืมวันจันทร์ สิบเก้านี่แหละเออศูนย์ศูนย์เจ็ดสิบเก้าเนี่ย ตัวที่ไทยก็หกสามต้นเท่านี้
อืม
สามตัวสามหกสาม
สามหกสาม
หนึ่งหนึ่งเก้า
เออหน่อยๆก็จอให้หน่อย เออ
ใส่น้ำบ่เจาะ
เออศูนย์เจ็ดสิบเก้าหกสามเออเอาเท่านี้ละ อัน สองตัว สองตัวก็ให้ เด่นสุดยอดเออ สามเจ็ดเออ ตัวร่องก็ห้าหกกับสามสิบเอ็ดเออสิบสามนั่นละเออตัวร่องสิบสาม
เออ
มันมีสามหางตัวนี้แหละ ฟังคักเด้อ
สิบสามกับ
สามเจ็ดตัวเด่นครับกันอุ่นต้น
สามเจ็ด
สามเจ็ดแล้วก็ห้าหก
อ้วนต้น
มันคือหลายตัวเดี๋ยวโน่นตัวนี่เนาะ
ครับ
คือโอนต้นชุดโอนต้นบ่ว่า
เออ ครับสิบสามเท่านี้เนี่ยหมดแล้วหมดเท่านี้นะให้เท่านี้นะหมด ให้ย่างละสามหาง
เดี๋ยวอันมื้อเอ็นฝัน
นะ
เอ็นฝันตื้มอีก
เออบ่ฝัน
บ่ฝันบ่ว่า
บ่ฝัน ถ้าฝันจะเห็นอยู่นี่เว้ย หลักหนึ่งหมดก็มีดิ แต่ว่าว่าอยากเว้าใส่ซื้อ
ครับ
เลขคำนวณมันมีอยู่สี่ตัวบ่ดิแต่ว่าเครียดหลายบัด เลยให้เท่านี้ล่ะเครียดคักเครียดเนี่ย
เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อ
เออให้เท่านี้ล่ะสามหางลงเทียเทีย เออ
โอ้สูตรอุบลนี่ ถ้าคิดตัวนี่
วันจันทร์นี่เลขวันจันทร์
เด็กบ้านจันทร์
มีมีตัวเอาไปทิ่มลงทะเลบ่งวดนี้พ่อ
นะ โอ้ยเขียนไว้ สองศูนย์กับยี่สิบเอ็ดเขียนไว้มากกลางแล้ว
ห่วย เขียนไว้คือบ่บอกแหน่
เขียนเลยว่าบ่มีศูนย์บ่เอาใส่ซื้อ
เดี๋ยวหนึ่งได้พ่อปีชาว่าศูนย์เอารถแมคโครถมไปแล้วว่าแต่ตัว
งานนั่นน่ะคิดว่าบ่มีศูนย์
ศูนย์บ่มาว่าซั่น
มาสิบ่มามันมันดันมาจะได้เนาะ
มันมาขึ้นสุดท้ายบ่
เขียนไว้แล้วนี่ยายเขียนไว้อันฟัง
ครับ
เออ ห้าแปดห้าเก้า สองศูนย์ครับสองหนึ่งคุณเขียนไว้ครับบ่เออ
บ่คักแล้วบ่ได้มาออกคลิป
บ่เอาบ่ออกบ่ไปออกคลิปวานบ่มีศูนย์มันเครียดแล้วมันน่ะ
อืม
บ่มาดอกศูนย์น่ะ
รับประกันพุ่นเนาะ
เออออกมาร้อย
ทีมลงทะเล
ร้อยร้อยคนปั๊บแล้วบ้ามันบ่มาดอกมัน
เอาไปทิ่มลงทะเลแล้ว
เออเฮ้ยว่าอะไรเทียแล้วบ่ว่าดอกมัน
เอาเมื่อนั้นคือว่าสิไปบวช
บ่บ่ได้ว่าดิ บ่รับรองดิ
ว่าแต่เอาไปทีมทะเล
เออสิมีได้สิ
เย่
ว่าว่าแต่เตียวศูนย์ไปทีมทะเลมันบ่มาแล้วว่าซั่น
ว่าบ่ว่าบ่ว่า บ่มาแล้ว
บ้านสิไปบวช
บ่สิปวดก็แล้ว
เอาซะเป็นหยังล่ะพ่อ
บ่
รอบนี้เด้บานนี่งวดนี้เด้
รอบนี้ก็
อันใดบ่มา
มีสุดท้าบวชบ่พ่อ
บ่มี อ่างวดนี้มาได้บัดทุกตัวนะแต่ว่าให้เท่านั้นว่าเด่นคักเด่นแน่แล้วเนี่ยนี่ให้เท่านี้แล้วนี่นี่
ว่า ครับ
ลบเลยเขียนไว้คักแล้วเนี่ย
อืม เท่านี้
แม่นนะเขียนไว้แล้วพึ่งเลยแล้ว สูตรอุบลคนอุดรนี่ก็
อืม คือคลองแต่ว่า
สูตรอุบลคนอุดร คนอุดร
เออ
เอาสูตรอุบลคนอุดร
บ่มีพลาดแม่นเป็นแม่นมัน
แม่น
ประกันให้สามมากมาอีดีมัน
สามตัวเน้นทุกหางเลยบ่พ่อ
นะเน้นทุกครั้งนะสามตัว เออ
มีตัวใดแน่สามตัวอยู่นี่
ก็นั่นน่ะตัวแรก ตัวสามศูนย์เจ็ดนี่แหละ
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่พ่อปีชาอ่านให้เพิ่นฟังคือ
สอง
อ้าวตัวเน้นตัวเน้นเด้อ สามศูนย์เจ็ดนี่เน้น เออตัวร่องก็หนึ่งหนึ่งเก้าเออ ตัวสุดท้ายก็สามหกสามตัวนี้เด้อ ในสามหางตัวนี้บัด
สองตัวเน้นตัวใดพ่อ
สองตัวเน้นก็เน้นศูนย์เจ็ด เออเน้นศูนย์เจ็ดกับสิบเก้าเท่านี้นะ
เท่านั้น
เออ หกสามก็ไว้ข้างหลัง บ้านนี้ ตัวท้ายเน้นให้สามเจ็ดเน้นนี่ครับให้แน่อ้นต้นรถ
แน่
เออ
ศูนย์เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดเว้ย
ศูนย์เจ็ดก็มีสามเจ็ดก็มีโอนต้นตัวสาม
เออ
ตัวต้นสามเจ็ดบ่พอ
เออตัวท้าย
โอนต้น
ตัวท้ายสามเจ็ดกับหกห้า
โอนต้นก็โมตัวใด
สามเจ็ดครับสองตัวท้ายเนี่ย
โอ้
สองตัวท้าย
กับห้าหก
สองตัวท้ายมันแนวใดเนาะคือง่วงเลยเนาะคู่ขา
กับสิบสามเท่านี้เด้อ
คืองงเด็ดสอง
นี่
สองตัวท้าย
บ่ได้งงครับบ่ได้งงอยู่ล่างนี่คือสามเจ็ดเออ
ว่า โอ
โอ้
เออ
มันเน้นบนเน้นล่าง
สามเจ็ดห้าหกกับสิบสามเท่านี้ล่ะ
อยู่ล่าง
หนึ่งสามน่ะนะสิบสาม
ชุดล่าง
สามเจ็ดห้าหก กับหนึ่งสามอยู่บนเนี่ยศูนย์เจ็ดสิบเก้ากับหกสาม้
บน โอ ชุดบนชุดล่าง
งานเออ้
โอ
เออก็นั่นล่ะ
นักบนนักล่าง
ให้ย่างละสามหางเออ
อืมเอาฟังเอาได้อพี่น้อง
เออ นักสองตัวนี่ละ ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดกับ
หนัก
สามเจ็ดนี่ละสามเจ็ดนี่
หนักอ้นต้น
ต้นต้นอยู่ล่าง
บนต้นเลย
เออสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสามเนี่ย
เอาบนล่างให้น้ำกันได้อพี่น้องอืม
บนล่างน้ำกันเด้อบ่มันว่าสิให้
อืม
ล่างบนเด้ออันนี้คือให้สามหางนี่
อืม
คือให้บน
บนบวกล่าง
บวกล่างไว้รวดบนบวกล่างไว้รวดมันเนาะ อืมมันมีสามตัวเท่านี้ที่สิว่าเลย
อืม
สิให้อีกก็ว่าให้แล้ววันน่ะ ศูนย์เจ็ด สิบเก้าหกสามเท่านี้เลขสิออกได้ เออ
ซุมเพิ่นออกบ่ได้เห็นบ่พ่อปีชา
ออกว่าได้ มันคุ้มสติไว้แล้ววันเนาะอืม เออ
พอ
มันนอนลงไปมันก็มารถมันเนาะ
พอ
มาเขาได้รถเทวดามาบอก
พอชุดใดก็ท่าบวช
บ่บ่ บ่บวชหรอก เออนี่แหละอันบ่ออกอันบ่ออกไอ้ สามศูนย์เจ็ดมันก็จะออกหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละเลข
คันบ่ออกชุดนี้มันก็สิออกชุดใหม่บ่
แม่นบ่พอแม่นบ่
ออกขึ้นไม่ก็นะ เออ อ๋อ งานพักกันนะ
ตรวจสอบตรวจสอบถือบ่
ครับครับครับเออ
ตรวจสอบ
ออกปีชาบนล่าง
ใหญ่ตกหล่นเด้อ
วิ่งสาม
เอาตื่นหมด
ยิง วิ่งสามตัวเดียวเลยเห็นบ่ล่องศูนย์ขึ้น
เอายกว่าปีชาบัดนี้มันฮ้อน
อ้าวบ้านนี้ ยกบ่
ครับ
อ้าวยกเนาะอ้าวยกยก
เอาพี่น้อง
อ้าวยกโซ่เลยครับยกโซ่
เลย
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนใจ
เออกินมาลงไปหน่อยก็เจ้าโงกไปทาง
เป็นห่วงนอน
เออ
อยากรับนะ
ไปทางไหนมื้อนี้
ไปไล่หมองอยู่
นายมองสิ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
เดี๋ยวห้องหาน
แคปหน้าจอเลย
หน้าจอ ทางพี่เห็นบ่ทางพี่
เห็นครับเห็น
สิ
อืมนิ่งๆเรื่องท่านละพ่อวิชา
เห็น นิ่งแล้วนิ่งแล้ว เอา
มักที่สุดตัวใดก็ครับ
มักที่สุดคือสามศูนย์เจ็ดครับตัวร่องกับสิบเก้าครับ เออหนึ่งหนึ่งเก้าตัวร่อง เออ อันสองตัวท้ายก็มักที่สุดคือสามเจ็ดเนี่ยต้นต้นสามเจ็ดเนี่ยตัวร่องคือห้าหกวัน ไอ้ที่ละอันนี้สูตรอุบลคนอุดรเด้อครับเด้อสูตรของผมวิ่งบ่พลาดจักงวดมัน
ก้นก้น
มันคดีเว้าแล้วบ้านเปิดแท่ง
ถ้าตัวเดียวตัวเดียวตัวไหนก็พ่อพิชา
เอาวิ่งสามเข้าละวิ่งสาม
วิ่งสาม
วิ่งสามรองศูนย์ครับ
งวดนี้ถ้าซื้อเลขว่าติดสามเป็นหยังหรอครับ
มวยที่สามก็จะเข้าโรงพยาบาลให้เขาโอ้ยโอ้ยเข้า
โอ้คันว่าติดสามทางไว้ๆเลย
เออ
พ่อพ่อปิ
ติดว่าติดมันก็ออกสาม
มาตั้งนี้ยังไงนะครับเออ
ห้าสองนะครับแล้ววันนั้นที่วางได้วัน
เพราะ
วิ่งสามผู้เก้านะวันนี้ไปใช้สาม
พ่อปีชาว่าอยู่อุดรนะอยู่อำเภอใดตำบลใดครับ
อำเภอ อำเภอเพ็ญตำบลสุมเส้า เออ จังหวัดอุดรธานีครับ บ้านบุญทันพัฒนา
คุณทันพัฒนา
ครับ
ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญ
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
เอามาเลยครับเอามาเลย พ่อใหญ่ปรีชาคนเดิมบอกตรงๆเราอยากให้พ่อแม่พี่น้องรวยๆทุกผู้ทุกคนที่เก่าเด้อสาธุสาธุสาธุอุเออเยสาธุ
สา
ครับ ขอบคุณครับ
สาธุ
ธุ
ขอบคุณ
ด้วย
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ปีชา เนาะ
ขอบคุณมาก
นะก็ได้แล้วเนาะขอบคุณ
ๆค่ะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับนำไปเป็นแนวทาง นะครับนำไปพิจารณาเบิ้งนะครับมักกัดจัดคัดกระพานนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ